ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ก็ตรงกับวันพระแรกของเดือนพฤษภาคม พฤหัสบดีที่ 5 พฤษภาคม 2566 ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 ให้ใจอยู่กับใจได้รู้สึก ให้ใจ ลึกๆเมื่อนึกได้ ให้อยู่กับความว่างที่กลางใจ สะอาดใสสว่างพบสงบงาม เจริญพร ญาติโยมสาธุชนคนฟังทั้งหลาย รายการธรรมะ ประจำวันพระนี้ <coughs> ความจริง วันนี้นี่ขึ้น15 ค่ำเดือน 6แต่ปกติของทุกปีคือวันวิสาขบูชา แต่อย่างที่กล่าวเมื่อวันพระก่อนๆที่ผ่านมา ว่าปีนี้เป็นปีอธิกมาส ก็คือมี เดือน 8 2 หน <laughs> วันวิสาขบูชาก็เลยต้องเลื่อน ไป อีกเดือนหนึ่งถัดไปอีกเดือนหนึ่ง ก็คือ วันที่3มิถุนายนเดือนหน้า แต่อย่างไรก็ตาม <coughs> ก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของเทศกาลวันวิสาขบูชา เมื่อปลายเดือนที่แล้วนี่มีการประชุม การเตรียมการจัดงานวิสาขบูชา ก็วันนั้นได้รับความเมตตาจาก พระผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น เจ้าคณะอำเภอควนขนุน พระอาจารย์พระมหาเชยศักดิ์สุนทรธรรมโม เจ้าวัดวัดสุนทราวาส พระครูสุธรรมวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอศรีบรรพตเจ้าวัดวัดพิกุลทอง ท่านพระมหาศักดิ์ศรีสิริธรรมโมเจ้าวัดวัดดอนศาลา และก็พระคุณเจ้าอีกหลายรูปมารวม รับฟังการประชุม ถึงในทาง ของ ฝ่ายปกครองของบ้านเมืองก็มีวัฒนธรรมจังหวัด สำนักงานจังหวัด เจ้าหน้าที่ของ เทศบาล หลายๆคนหลายๆฐาน ญาติโยมที่เป็น คณะกรรมการหรือว่าญาติโยมที่ ให้ความสำคัญกับวัดสม่ำเสมอมาก็มารวมประชุมรับฟัง ซึ่งปอตันพรหมหรือพระครูกันตยาภรณ์ท่านก็ได้ ฝาก ประชาสัมพันธ์ ในเรื่องของการ บวชศีลจารินีหรือชีพราหมณ์ซึ่งมีทุกปี บวชหนักมู่ ท่านผู้ใดสนใจบวชก็มาสมัครได้ ตอนนี้ก็ยังทัน เราจะได้ซ้อมการหนัก แล้วก็พิธีการ <coughs> แห่ผ้าห่มพระบรมธาตุ การตอดผ้าป่า ทุกๆปีก็จะมีมหรสพ ปีนี้น่าจะเป็นมโนรา โนราไรนะจำ ที่ว่าเพิ่งชนะเลิศการประกวดที่ผ่านมานี่ท่านผู้ฟัง วันก่อนเจอกันแล้วมาที่วัด พบที่ใต้เจดีย์ มาติดต่อ ว่าจะมาเล่นวันนู้นวันนี้ ก็มีมโนรา ซึ่งพิเศษ พอท่านพระองค์ฝากบอกว่าปีนี้ พิเศษตรงที่ว่ามีการล่อรูปเหมือน พระเกจิอาจารย์ องค์ด้วยกัน ซึ่ง แต่ว่า พระรูป ชื่อของพระครู หรือหลวงพ่อเกจิอาจารย์นารูปแต่ว่าพิธีการล่อหกรูปเนื่องจากว่า ของพระท่านพรหมนี่จะล่อสององค์ ไว้ที่วัดบ้านสวนหนึ่งองค์แล้วก็ นำไป ตั้งไว้ที่ สะพานเฉลิมพระเกียรติ อีกหนึ่งองค์ ตรวจประวัติความเป็นมาก็ ต่อไปก็คงจะทำ นี่คือเรื่องของการฝากประชาสัมพันธ์นะท่านผู้ฟังนะ วัน วิสาขบูชาเดือนหน้าก็ท่านได้ ร่วมบุญร่วมกุศลไม่ว่าจะใครถนัดรูปแบบไหน ช่วยเหลือส่วนไหนหรือว่าอยากทำบุญ ประเภทไหน <laughs> มีมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าเรื่องของ การ ช่วยเหลือกุศลสาธารณะ เรื่องของอาหารการกิน อะไรต่างๆมากมายนะเราทำได้ตลอดเลย เอาละวันนี้ที่ว่าธรรมะจะนำมาแลงก็คือเนื่องจาก วันวิสาขบูชาซึ่งวัดบ้านสวนนี่เป็น เรียกว่าเป็นงานของจังหวัดก็ได้ท่านผู้ฟังไม่ใช่งานของวัดบ้านสวนอย่างเดียวเพราะเป็นระดับจังหวัดหลายภาคส่วนก็เข้ามามีส่วนรวม เป็น ความสำคัญของจังหวัดพัทลุงเราเลยเพราะว่าที่วัดบ้านสวนนี่มีเจดีย์ใหญ่ เข้าใจว่าใหญ่ว่าเพื่อนทางจังหวัดนะเจดีย์นี่ แต่ว่าถ้ามาดูแล้วมันก็ไม่ได้อลังการแบบ มโหฬารแต่ว่าถึงว่าถ้าพูดถึงในจังหวัดของเรานี่ ก็น่าเข้าใจว่า ใหญ่ที่สุดแล้วก็ ทาง จังหวัดก็ยกให้วัดบ้านสวนเป็น งานหลักในการจัดงานวิสาขบูชา ทุกๆปีปีนี้เป็นปีที่16แล้ว เป็นปีที่16เมื่อพูดถึง เจดีย์ ก็ต้องวันนี้ธรรมานี่จะ <coughs> นำเสนอเรื่องของ สิ่งที่เรามาบูชาเจดีย์ <laughs> ถ้าเกิดว่าเจดีย์เปล่าๆเรามากราบไหว้บูชาถ้ามาได้บุญไหม ก็ได้บุญในระดับหนึ่ง ซึ่งใครทำกันก็ได้ <laughs> แต่ว่าถ้าให้ได้บุญมากนี่เจดีย์ต้องประกอบไปด้วยพระบรมสารีริกธาตุ บางแห่งนี่ก็เป็นจำลอง แต่พระเจดีย์หรือว่าสถูปต่างๆบางแห่ง เป็นพระบรมพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าพระองค์จริง ซึ่งแบ่งแยกมาจากอินเดีย อย่างที่วัดบ้านสวนนี่มีพระบรมสารีริกธาตุพระองค์จริง พระธาตุของจริง เนี่ย ส่วน พระบรมสารีริกธาตุนี้ถ้าเรียกง่ายๆก็คืออัฐิเรียกกระดูกของพระพุทธเจ้านั่นก่อนแต่ว่าเมื่อ แปลสภาพการเวลาผ่านไปเกิดความอัศจรรย์ใช่ไหมก็เหมือนที่เราเห็น ต่างๆที่เราเคยเห็นที่เคยทราบมา เป็นคล้ายๆว่าเป็ดนินจินดา คล้ายๆสีเหลืองอำพันสีขาวบริสุทธิ์สีมันก้อนหินใสสะอาดสีใสสีสวย มีหลายลักษณะ หลายลักษณะ จึงเป็นที่สักการะบูชาเพราะทำให้นึกถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเมื่อพระองค์ ทำหน้าที่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอด45 พรรษาเป็นพุทธกิจ เสด็จไปสถานที่ต่างๆนี่ อันนี้ก็ควร จดจำพุทธประวัติของพระองค์เอาไว้ เริ่มต้นพรรษาที่หนึ่งนี่พระองค์ทรงจำพรรษาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อยู่ใกล้ๆกับเมืองพาราณสี สถานที่นั้นทรงโปรด ปัญจวัคคีย์ เป็นสาวกรุ่นแรก พอมาพรรษาที่2ที่3ที่4 2 3 4นี่ทรงจำพรรษาที่ พระเวฬุวันเมืองราชคฤห์ ตรงนี้นี่มีความสำคัญตรงที่พระเจ้าพิมพิสาร ได้เข้ามาเป็นบุคคลที่ช่วยในกำลังสำคัญ ในการเผยแผ่พระศาสนา แล้วก็ ตรงนี้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีนี่เป็นอุบาสกคนสำคัญถวายวัดพระเชตวัน หรือว่า วัด แรก ในพระพุทธศาสนา วัดสวนไผ่ เนี่ยเกิดขึ้นในพรรษาที่3ตรงนี้ต้องจำให้ดีกันก่อน แต่ว่า <coughs> วัด ก็อนุวัดสวนไผ่วัดเวฬุวันอันนี้วัดเชตวันก็ไป อนุวัดเวฬุวัน อันนี้วัดเชตวันก็อนาถบิณฑิกะเศรษฐี เจตวันนี่อยู่นครสาวัตถี ต่อไปพอพรรษาที่5พระองค์นี่ไปจำพรรษาที่กูตาการศาลาปามาวัน เมืองเวสาลี สถานีนี้ทรงโปรดพระพุทธบิดา พระเจ้าสุทโธทนะ ที่กรุงกบิลพัส และก็โปรด พระบรมญาติ พระประยุรญาติ ที่ก็มีการทะเลาะวิวาทกันเรื่อง น้ำทำนา แย่งน้ำกันทำนาแม่น้ำโรยนี่ นี่พอพูดถึงเรื่องน้ำนี่ไม่ทราบว่า หน้าร้อนนี่ น้ำที่บ้านจะโยมไล่สะดวกไหม แต่ที่วัดบ้านสวนนี่มีปัญหาอยู่ บ่อยครั้งเพราะว่าน้ำ ไม่เพียงพอ น้ำใต้ดินก็ใช่ว่า จะสูบขึ้นมาแล้วเองแล้วก็ ไม่เพียงพอและอีกอย่างนี้ ญาติโยมชาวบ้านก็ใช้กันมาก นี่ พอท่านเจ้าวัดกับปรารภว่าจะ จอไม่ขึ้นจักบ่อหลามไม่ทราบว่าได้ดำเนินการต่อใด นี่จำเป็นเรื่องของน้ำ เพราะว่าเนี่ยอย่างครั้งพุทธกาลเห็นไหม มีการทะเลาะวิวาทกันเรื่องน้ำก็มีเพราะฉะนั้นการบริหารทรัพยากร ทางธรรมชาติในการใช้นี่ ควรจะให้เพียงพอทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องใจกันแบบประหยัด และก็ต้อง มีความเอื้อเฟื้อเมตตาซึ่งกันและกันท่านฟังนะ ถ้อยทีถ้อยอาศัย ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือพี่น้องหรือไม่ก็ตาม แต่มองว่าทุกคนนี่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นี่พระพุทธเจ้าก็ไปรับการ วิวาทเรื่องแย่งน้ำ ที่แม่น้ำรุยนี่ในพรรษาที่5และพรรษานี้ก็ เกิดภิกษุณีขึ้น พระนานางหรือพระนางมหาประชาบดีได้ผนวด เกิดภิกษุณีสงฆ์ขึ้นในพรรษาที่5พอพรรษาที่6พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาที่มคุตบรรพต สถานีทรงแสดงยามกปาฏิหาริย์ หมายถึงว่าเนี่ย น้อยครั้งนั้นกว้างที่เราจะ ได้เห็นหรือได้ยินได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าแสดงปาฏิหาริย์ แต่ในพรรษาที่6นี้ทรงแสดง ปาฏิหาริย์ให้ปรากฏเกิดขึ้น พรรษาที่7นี่สำคัญ เพราะว่า พรรษานี้ท่านผู้ฟังคงจะเคยได้ยินได้ฟังพระเทศน์หรือบอกเล่าบ่อยๆ พรรษาที่7พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงสเทวโลกอันนี้จะเรียกให้เต็ม ดาวดึงสเทวโลก แล้วก็ทรงแสดงความกตัญญูกตเวทีในฐานะของบุตรหรือว่าโลก ที่ว่าไปโปรด พระพุทธมารดา แต่ในขณะนั้นนี่พระพุทธมารดาพอไปเกิดบนสวรรค์ก็กลายเพศเป็น เทวดาบุรุษ หรือเป็นผู้ชาย เปลี่ยน สภาวะ ตอนโยโลกมนุษย์นี่เป็นพระมารดาใช่ไหม พระนางสิริมหามายา ทีนี้พอว่า ไปเกิด บนสวรรค์ชั้น ดุสิต ที่จริงเราไปเกิดบนดุสิตนะ แต่ว่าที่บอกว่าดาวดึงส์นี่เพราะว่า พระพุทธมารดานี่เสด็จลงมาเพื่อฟังธรรม เนี่ย แสดงอภิธรรม อภิธรรมที่เป็นธรรมสำคัญบัดนี้ ต่อไป ส่ง พรรษาที่8ใช่ไหม พรรษาที่8นี่ส่งไปจำพรรษาที่เพสกลาวัน อันนี้เมืองนี้จำอยากซิท่านกวาง สูงสุมาคีรี นะ สูงสุมาคีรีแคว้นปักขะ พรรษาที่9ไปจำพรรษาที่ โกสิตาราม โกสิตาราม เมืองโกสัมพี <laughs> เมืองนี้ที่ว่าปลามีการตะลอแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แล้วก็ ต่อเนื่องไปเลยพอก้าวแล้วพรรษาที่10นี่พระพุทธเจ้าก็เลย ไปจำพรรษาในป่า ปาริเลยกะ ที่เราเห็น รูปปั้นพระพุทธเจ้าแล้วมี ลิงถวายน้ำผึ้งมีช้าง ถวายอ้อยถวายน้ำ ถือไม้คุ้น <laughs> นี่ พรรษาที่10ปาริเลยกะ ต่อไปพรรษาที่11 <coughs> ส่งไปจำพรรษา ที่บ้านพราหมณ์เจอเอกนาลา พรรษาที่12จำพรรษาที่เมืองเวรัญชา พรรษาที่13จำพรรษาที่จาริยบรรพตบรรพตภาษาบาลี ครับบ้านเราก็แปลว่าภูเขา <laughs> บรรพตก็คือภูเขา เนี่ยอย่างพัทลุงเราใช่ไหมอำเภอศรีบรรพต แต่ท่านผู้กองสังเกตไหมจะมีภูเขา <laughs> เขาโปใช่ไหมเขาโปเขาหยา เนี่ย แต่ว่าควนกระนุ่นเราก็มีใช่ไหมเขาทองเขาอเขานุยเขาน้อยเขาเลย <laughs> จาริยบรรพต พรรษาที่14ทรงจำพรรษาที่เชตวัน อันนี้วัดพระเชตวันพรรษานี้ก็สำคัญพรรษาที่14นี้ พระโอรสคือราหุลกุมารบวช เกิดเป็นซ้ำมีสามเณรในพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก พระราหุลเป็นสามเณรรูปแรกของพระพุทธศาสนา ตรงกับพรรษาที่14พรรษาที่15ไปจำพรรษาที่นิโครธาราม นิโครธารามนครกบิลพัส พรรษาที่16นี้จำพรรษาที่เมืองอาลาวี ก็บอกว่าเมืองนี้นี่มียักษ์กัน <laughs> อาลาวีเมืองยักษ์ พรรษาที่17จำพรรษาที่พระเวฬุวันนี่ที่บอกตอนน่ะ เวฬุวันคือวัดสวนไผ่เป็นวัดแรกในทางพระพุทธศาสนาวัดพระเวฬุวัน พรรษาที่18 19ก็กลับไปจำที่เดิมลาวท่านก็ ย้อนลบไปจำพรรษาที่จาริยบรรพตอีก 2 พรรษาเลยติด พรรษาที่20นี่จำที่พระเวฬุวันนครราชคฤห์ ตรงนี้ก็สำคัญนะพรรษาที่20นี่ ท่านผู้ฟังน่าจะจำบุคคลตอนนี้ได้ องคุลิมาน <laughs> พรรษาที่20ทรงโปรด องคุลิมาน แล้วก็พรรษานี้นี่พระพุทธเจ้าเริ่ม <coughs> ถ้าภาษาสามัญก็คือเริ่มชราแล้ว อายุมากแล้ว <coughs> พระชนมายุ สูงแล้วตอนนี้พอพรรษาที่20หมดทน ตรัสรู้ตอน35ใช่ไหม ตรัสรู้ตอน35ออกบวช29แล้วก็บวกไปจ้ะ บวกไป20 ปี ตอนนี้พระอานนท์นี่ ได้ทำหน้าที่รับหน้าที่เป็นพุทธอุปถาก ผู้ดูแลพระพุทธเจ้า จากนั้นพรรษาที่21ยาวเลยทีนี้21ถึง44นี่อันนี้ ในพระไตรปิฎกก็ไม่ได้บอกไว้ชัดแต่ว่าระหว่าง ช่วงพรรษาที่21ถึงพรรษาที่44นี่เสด็จไป จำพรรษานี่ 2-3 วัดแค่นั้นเอง นั่นก็คือพระเชตวัน พระพุทธเจ้าจำพรรษามากที่สุดอันนี้ พระเชตวันกับบุพพารามบุพพารามที่นาง วิสาขาสร้างถวาย บุพพาราม พระเชตวันบุพพารามนครสาวัตถี นี่ สุดท้ายแต่นู้นกัน พรรษาที่45พระองค์ทรงจำพรรษาที่เวฬุวคาม โยแก่กับนครเวสาลี เวสาลีหรือไผ่สาลี <coughs> เนี่ย นี่เช่นได้ว่า <coughs> การ ปฏิบัติพุทธกิจ ของพระพุทธองค์ตั้ง45 พรรษา จึงถือว่าเป็นพุทธกิจที่ ทำให้พระพุทธศาสนา สืบทอดมาถึงยุคของเราได้ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก เราจึงให้ความสำคัญเมื่อพระองค์ไม่อยู่แล้ว มีพระบรมสารีริกธาตุแทนพระองค์นี้ ก็ถึงให้ความสำคัญมาก ไม่ว่าเป็นเพียง ถาดเล็กๆก็ตามเห็นไหมท่านฟัง ถาดเล็กๆแต่สร้างเจดีย์ใหญ่ เพื่อบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเพื่อ บูชา คุณงามความดีหรือพระบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบุญกุศลก็เกิดขึ้นกับเราเช่นกัน นะ อย่างที่บอกว่าเสด็จไปในที่ต่างๆตั้งแต่ต้นแล้ว ทรงแสดงปฐมเทศนาหรือการเทศน์ครั้งแรกธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทำให้เกิดปฐมสาวกคือพระอริยบุคคลตันแรกพระอัญญาโกณฑัญญา ในเวลานั้นทำให้เกิด พระรัตนตรัยครบสมบูรณ์คือมีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมและก็มีพระสงฆ์ วันเพ็ญเดือน8อันก็เรียกว่าวันอาสาฬบูชา ต่อมาก็ตั้ง5 องค์ ปัญจวัคคีย์ก็ได้บรรลุธรรมทั้งหมดเลย แล้ว <coughs> บุคคลที่สำคัญในการเผยแผ่พุทธศาสนาต่อมาคือยะสะกุลบุตรนี่เป็นโลกคนรวยใส่รองเท้าทองคำ แต่เกิดความเบื่อหน่าย ในความอยู่สุขสบายนี่ก็ทำให้เบื่อเหมือนกัน นะ ท่านผู้ฟังลองเล่ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรา บายเกิน <laughs> มันไม่ใช่บายแล้วต่อไปเอาสมมติว่านอนทั้งวันนี่ ลองอย่าพลิกตัวอย่าเปลตัวเลย <laughs> มันก็ทนไม่ได้ หรือว่ากินของร้อยๆนี่ ไอ้ไรที่ตันว่าร้อยกินให้เต็มที่ที่อย่าหยุดนะ <laughs> ถ้าว่าทำอะไรไหมทำไม่ได้หรอกที่สุดพออิ่มกระเพาะเต็มขึ้นมาอยู่ที่คอ โอ้ยแล้วก็มันต้องหยุด กินต่อไม่ได้ เนี่ยมันเกิดความเต็มเหมือนกัน ในความสบายนั้น อย่าซักกลวุธไปพบความเต็มเนี่ยก็เลยเกิดความเบื่อหน่าย มันสมบูรณ์เกิน <coughs> มันก็ไม่มีความสุขเหมือนกัน <coughs> เพราะฉะนั้นชีวิตของมนุษย์เรานี่ไม่ใช่ว่า คนที่ร่ำรวยคนที่อุดมสมบูรณ์ไปโดยข้าวของทรัพย์สินเงินทองจะเป็นผู้ที่ได้เปรียบหรือมีความสุขกว่าคนทั่วไป ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าลำบากระยากแค้นเกินไปมันก็แน่นอน อันนี้เราเห็นความทุกข์อยู่แล้วชัดเจนเลย ไม่มีอาหารกินไม่มีเสื้อผ้านุ่งห่มไม่มียารักษาโรคไม่มีที่อยู่อาศัยอันนั้นทุกข์หนักทุกข์ซ้ำทุกข์ซ้อน แต่ในความเป็นจริงแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่พอดี มัชฌิมาปฏิปทา พออยู่พอกินพอเพียงพอดี เนี่ยยสกุลบุตรก็เลย <coughs> แสวงหาความสุขตรงนี้ แต่การแสวงหาของท่านนี่ ปรากฏว่าได้ดีเกินกว่าที่ตั้งใจเอาไว้ ตอนเด็กนี่บ่นเบื่อ แล้วก็เดิน พอพบพระพุทธเจ้าก็ในสุดได้บวชพอบวชแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ สำเร็จอรหัตผล แล้วก็ช่วย เผยแผ่สั่งสอนศาสนา ในบรรดาพุทธกิจของพระพุทธเจ้า พุทธกิจหนึ่งที่ทำให้พระองค์มี <coughs> สาวกมากก็คือ ตอนที่เสด็จดำเนินไปตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ริมฝั่งแม่น้ำนิรัญชราแคว้นมคธ ทรงไปพบกับอุรุเวลกัสสปะ อุรุเวลกัสสปะนี่เป็นเจ้าสำนักที่มีลูกศิษย์มาก อุรุเวลกัสสปะนี่เป็น ผู้ที่บูชาไฟ เป็นฤาษีตาไฟ <laughs> แล้วก็มีคนติดตามมาก พระพุทธเจ้าก็เลยไปเทศน์สอนเรื่องความร้อน ราคะคิโทสักขิโมหะคิ ไฟความร้อนคือราคะไฟความร้อนคือโทสะ ไฟความร้อนคือโมหะ ที่สุดก็ยอมพระพุทธเจ้าในนี่ตรงนี้พระพุทธเจ้าได้แสดงฤทธิ์ด้วย เหตุที่ทรงแสดงฤทธิ์หรือใช้ปาฏิหาริย์นี่เพราะว่าถ้าไปเจอบุคคลที่เขามี กำลังมากหรือมีทิฏฐิมาก มันก็ต้องใช้ แต่แรงปัจจุบันมันก็ต้องจำเป็นต้องใช้เครื่องตุนแรง <laughs> แต่ปกติพระองค์ไม่อยากให้ใช้อิทธิปาฏิหาริย์ <coughs> จะเป็นในการสอนธรรมะมากว่า นะ เอาต่อมา <coughs> จากนั้นก็ ไปประทับจำพรรษาที่ สวนตาล เคยเล่ง เรียกกล่าวก่อนถึงกองจำได้ที่บอกว่าสวนตาลนุ่มก็คือ สวนโดดมันเรา <laughs> สวนโดดที่มัน ยังไม่แก่ที่ ในสถานที่นี้นี่พระพุทธเจ้าทรงได้พบกับพระเจ้าพิมพิสาร พิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารคือเป็น ปราสาท ที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ที่จริงพระเจ้าพิมพิสารพอเห็น พระพุทธเจ้ากำลังเด็กโตกชะตาเลย โตกชะตา พอเสืบไปเสืบมากว่าอ๋อ นี่ก็เป็นไอ้เกลือนี่แรงมันเนาะ เป็นเกลือเป็นเปือนที่ว่า ทางพระราชบิดาของทั้งสองพระองค์นี้ ได้ ทำสัญญาตกลงกันไว้ ว่าเวลาโต ให้เป็นเพื่อนกันแต่มาพบกันตอนนี้ พระเจ้าพิมพิสารพอเห็นพระพุทธเจ้าก็เลย เสียดายว่าเป็นถึงเจ้าชายเลยใส่มาออกบวช นี่ต้องการจะแบ่งแผ่นดินในปกครองนี่ เอาไหม <laughs> พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธ ไม่ต้องการปกครองเมือง แต่ต้องการทำหน้าที่เป็นพระศาสดา สถานที่นี้ก็เป็น ที่สำคัญ พุทธศาสนาในชมพูทวีปหรืออินเดีย <coughs> เจริญกว้างขวางเพราะพระราชาพระองค์นี้เหมือนกันคือพระเจ้าพิมพิสาร และในทางของพระ หมายถึงว่าอนุทางโลก มีพระราชาสนับสนุน ในทางของพระนี่มีอัครสาวกที่สำคัญก็คือพระสารีบุตร กับพระโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวานี่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ช่วยงานพระพุทธเจ้าได้มาก ทำหน้าที่ ในสิ่งต่างๆได้มากมาย พระพุทธศาสนาก็เลย มีความเข้มแข็งจนมาถึงยุคของเรา เช่นในว่าปัจจุบันนี้เราก็ยังนึกถึงสองฐานนี้ เวลาออกชื่อออกนาม พระ อรหันตสาวกก็นึกถึงสององค์นี้เป็นหลักเลย นะ เนี่ย เมื่อสักครู่ที่ คุยกับท่านผู้ฟังว่า พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาที่ต่างๆนี่ สถานที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่จะนำมากล่าวกับท่านผู้ฟังก็คือ สถานที่ที่พระองค์ทรงพบกับองคุลิมาน และก็ทำให้องคุลิมาน กลับตัวกลับใจได้นี่ ตรงนั้นเป็นในป่านี่เป็นในป่าระหว่างทาง เป็นป่าระหว่างทางที่พระพุทธเจ้าไปพบ แล้วก็องคุลิมานนี่ก็ไหลควันตรงการจะตัดนิ้ว แต่ว่าลายพลึกก็ลายไม่ทัน <laughs> นี่ตรงนี้พระเจ้ากระจายฤทธิ์อีกหนึ่งหลัง แต่ใจไม่มาก <coughs> นะเพียงแต่ทำให้ยิกไม่ทัน นะ ก็คือเรื่องของ การทำให้บุคคลเกิดความศรัทธาเกิดความกลับ ตัวกลับใจกลับหัวกลับอ้าง เปลี่ยนจากไม่ดีมาเป็นดีนี่บางครั้งก็ต้องใช้ กลยุทธ์กลวิธี พระองค์ก็เลือกใช้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ได้เป็นไปเพื่อหล่อลวงเอาผลประโยชน์จากใคร แต่พระองค์ทำไปเพื่อความเมตตาและปรารถนาดี จนถึงที่สุด ของบุคคลนั้นเท่าที่จะ มีบารมี ทำได้ ทีนี้ข้ามไปเลยท่านกวาง เดี๋ยวเวลาจะไม่พอ ข้ามไปตรงที่ว่า พระพุทธเจ้าจำพรรษาสุดท้าย เทวิลุวคาม อยู่แก่ๆนครเวสาลี ตอนนั้นนี่ก่อนที่จะนิพพานพระองค์ก็ไปชั้นข้าวที่บ้าน นายจุนทา นายจุนทาก็คือคนที่ เลี้ยงหมู นายจุนทาก็เลยทำอาหารนี่เป็นหมู ถวายพระพุทธเจ้า แต่ว่าในพระไตรปิฎกก็ มีความคิดเป็นสองในว่าอาหารที่นายจุนทาถวายพระพุทธเจ้าเป็นมื้อสุดท้ายนี่ สุกรมัทวะนี่เป็นเห็ด ที่ไอ้หมูอ่อนกินไอ้ลูกหมูกิน หรือว่าเป็นเนื้อหมูจริงๆที่ว่ามันมีพิษ หรือว่าเกิดโรคนะ ถ้ายุคนี้เราก็นึกถึงเนื้อหมูเนื้อแดงที่เขาฉีด สารแรง สารพิษตกค้างในเนื้อหมูคนกินเข้าไปก็เกิดอันตราย หรือถ้าเป็นโรควัวโรคโคอย่างต่างประเทศใช่ไหม สหรัฐอเมริกาอะไรแบบนี้ที่เขาบอกมีเชื้อวัวบ้าเชื้อแอนแทรกอะไรต่างๆนี่ เชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัส อันนี้ก็เป็นอันตราย แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยจำรู้กัน การกินการรับประทานอาหารก็ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม ที่มีข้าวในระดับประเทศ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความโหดเหี้ยมโหดร้ายจิตใจชั่วร้าย ที่ไปยืมเบี้ยยืมตังก็แล้ว เจอไรเจอแอมใช่ไหม ไปยืมเบี้ยยืมตังก็แล้วก็ต้องการฆ่าเจ้าดี โดยการวางไซยาไนด์หรือว่ายาพิษ ก็สืบประวัติแลจากกล้องวงจรปิดมั่งหรือเส้นทางการเงินที่โอนเข้าบัญชี การทำธุรกรรมทางการเงินการ โน่นนี่นั่นที่เรื่องเงินนะครับปรากฏว่ามีความเกี่ยวข้อง ส่วนใหญ่คนที่เป็นเจ้าหนี้ก็คือตาย โดยยาพิษ นะนี่ ท่านผู้กว้างหลายคนก็เลยเกิดความหวาดระแวงใครชวนไปเลี้ยงข้าวก็ไม่ค่อยอยากไปกินละของฟรีก็ไม่ค่อยเอาละ <laughs> ระมัดระวังตัว โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าดี <laughs> ถ้าหลงเล่ชวนไปเลี้ยงข้าวกินข้าวไม่ค่อยอยากไป <laughs> แต่การกระทำแบบนั้นไม่ดีท่านกวาง แต่คนทำ คนชั่วเขาคงไม่ได้คิดเรื่องดีไม่ดีเรื่องบุญเรื่องบาปหรอก เขาทำเพื่อ เอาตัวรอดเพื่อผลประโยชน์ ส่วน พระพุทธเจ้าที่ทรงปรินิพพานนี้ไม่ใช่ว่านายจุนตาตรงกัน ฆ่าพระพุทธเจ้านะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องสุดวิสัย และอีกอย่างนี้พระพุทธองค์ก็ก่อนหน้านี้ก็ทรงรู้ล่วงหน้าแล้วว่าพระองค์นี้มีพระชนม์แค่80พรรษาหรืออายุแค่80ปี ก็ต้องดับขันธ์ปรินิพพาน ทรง ทำก็เรียกว่า ปลงอายุสังขารให้พระอานนท์ได้รับรู้รับทราบแล้ว เนี่ยก็เลยต้องเป็นไปตาม กฎของธรรมชาติ เมื่อพระองค์ ปรินิพพานแล้วเราก็เลย บูชา ทางเรื่องของคุณงามความดีพระธรรมที่พระองค์สั่งสอน และก็พระบรมสารีริกธาตุ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านผู้ฟังได้มีความสุขความเจริญในการบูชา บุคคลที่ควรบูชา ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลงานไหน ถ้านึกถึงได้ทุกวันก็ยิ่งดี บุญกุศลขึ้นกับเรา พูนทวีมากมาย ตลอดกาลสมัย เวลาหมดแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญตลอดไป ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง